ครับสำหรับเรามาต่อกันเนาะตรงที่หัวข้อว่าการสร้างขนาดกระดาษต่างๆสำหรับการทำงานในโปรแกรม Adobe Photoshop นะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างสื่อสิ่งพิมพ์ป้ายโฆษณา หรือสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆ เรามีการกำหนดขนาดแบบนี้ครับ คลิกที่เมนูไฟล์ เลือก New New ก็คือใหม่ใช่ไหมครับ หรือกดปุ่มคีย์ลัดบนแป้นพิมพ์ของเราก็คือ Ctrl N ได้เลยนะครับ จะปรากฏหน้าต่างขึ้นมาให้เราเลือกขนาดกระดาษ แล้วก็การตั้งค่านะครับ name ก็คือชื่อชิ้นงานนะครับ อย่างเช่นงานตัวนี้อาจารย์จะตั้งเป็นทดสอบนะครับ ทดสอบ Purchase นะครับ ก็คือชนิดกระดาษนะก็จะมีให้เราเลือกถ้าเป็น default Photoshop size นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ก็คือการตั้งค่า ถ้าเป็นอะไรครับ user US paper นะครับ ก็จะเป็นขนาดกระดาษตรงนี้นะครับ มีอะไรบ้างแนวนอนแนวตั้ง International Paper นะครับ ก็คือขนาดกระดาษที่ใช้โดยทั่วไป มีชนิดไหนบ้างแล้วก็คลิกดูครับ เริ่มตั้งแต่ A6 A5 A4 A3 B5 B4 B3 C6 C5 C4 แล้วก็ประเภท DL ซึ่งขนาดกระดาษแต่ละประเภทนี้ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ประเภทต่อมาครับก็คือ Photo ก็คือขนาดของรูปภาพ เขาก็จะกำหนดให้มี2คูณ3 4คูณ6 5คูณ7 8คูณ10 นิ้วอะไรต่างๆ เราก็เลือกตามที่เราชอบนะครับ ต่อมาประเภทเว็บในการทำแบนเนอร์มีชนิดไหนบ้าง เขาก็จะมีที่เป็นแบบมาตรฐานให้เราเลือกนะครับ เริ่มต้นที่ 640คูณ480 พิกเซลนะครับ ต่อมามีอะไรครับ เว็บแล้วก็ Mobile and Device ก็คือการทำภาพของโทรศัพท์นะครับ หรืออุปกรณ์ต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราต้องการทำโทรศัพท์ขนาด 352คูณ416 ก็จะเป็นลักษณะกระดาษก็จะเป็นประมาณนี้ครับ3คูณ2เนาะมันจะมีขนาดที่ต่างกันนะครับ อันนี้ก็คือให้เราลองฝึกใช้นะครับ แล้วก็ประเภทสุดท้ายเลยคือ Film and Video นะครับ ก็คือประเภททีวีอะไรต่างๆ อันนี้เป็นความหมายเนาะ เราต้องไปศึกษาเพิ่มเติมว่าแต่ละชนิดมีอะไรบ้าง แต่ขนาดกระดาษที่เราต้องใช้แล้วก็วุ่นวายอยู่ก็จะมีอยู่ ประเภทinternational paper แล้วก็ photo นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าขนาดกระดาษหรือป้ายชนิดอื่นนะครับ มันไม่มีในนี้เราต้องทำยังไงครับ เราก็ต้องทำการวัดนะครับ คลิกที่มาเมนู Custom ครับ ก็คือทั่วไป เสร็จแล้วสมมุติว่าอาจารย์วัดป้ายหน้าแผนกเราได้ทั้งหมด 150 ใช่ไหมครับ 150 เซนติเมตรเราก็มาเปลี่ยนหน่วยตรงนี้นี่ เป็นจากพิกเซลเป็นอะไรครับเซนติเมตรเซนติเมตรก็คือ cm นะครับ สูงเท่าไหร่ครับ สูง 100 เซนติเมตรนะครับ เราก็กำหนดค่า resolution ความละเอียด color mode โหมด color ที่แนะนำจะเป็น RGB นะครับ RGB กับ CMYK RGB ก็คือโหมดสีที่ใช้งานทางด้านกราฟิก CMYK ก็คือโหมดสีที่ใช้งานทางด้านสื่อสิ่งพิมพ์ Background Content ก็คือพื้นหลังก็จะเป็นสีอะไรครับ สีขาว เมื่อตั้งค่าอะไรต่างๆ แล้ว Resolution ตัวนี้อาจารย์กำหนดไว้ที่ 72 นะครับ จริงๆ เราสามารถกำหนดได้มากกว่านั้น สมมติว่าเราเลือกขนาดกระดาษได้ตามต้องการแล้วเราก็กดอะไรครับ โอเคนะครับ เราก็จะได้ขนาดตามที่เราต้องการนะครับ อันนี้ก็คือขนาดสูงเท่าไหร่ครับ สูงตัวนี้ 150กว้าง 150 สูง 100 นะครับ ตัดกันก็จะเป็นชิ้นงาน พื้นที่ที่ทำงานก็จะเป็นพื้นที่สีขาวหรือใน background content ส่วนสีเทารอบข้างนะครับ ก็คือพื้นที่ที่ทำงานได้ แต่ว่าเวลา output ออกมาพิมพ์งานออกมาเขาจะไม่แสดงนะครับ ถ้าสงสัยตรงไหนนะครับ เกี่ยวกับการตั้งค่ากระดาษนะครับ เราสามารถกดย้อนหลังดูคลิปวิธีทำเรื่องแต่นิวอะไรต่างๆได้นะเพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นพื้นฐานของการสร้างแบรนด์ธุรกิจดิจิทัล ซึ่งในยุคดิจิทัลนี่ถือว่ามีความสำคัญมากๆนะครับอ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ก็เราจะมาเจอกันอีกครั้งในคลิปหน้าการใช้สีการเทสีนะครับ ให้กับชิ้นงานกราฟิกของเราว่าสีที่เราจะเทนี่ควรเป็นสีอะไรบ้าง ชนิดของสีมีอะไรบ้าง อันนี้เราก็ต้องรู้นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่อาจารย์อยากจะฝากให้นักศึกษาทุกคนเตรียมตัวเนาะสัปดาห์หน้าเป็นการอะไรครับ คลิปหน้าเป็นการเรียนรู้กับสีนะครับ